ที่บ้านเราก็คือเราปลูกไว้เป็นผักออร์แกนิกนะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า มีไฟอู้สวยมาก
มาจนกว่าสิได้เข้ามื้อนี้ได้เข้าแน่นอน
อันนี้ก็คือ
เพราะว่า พอลงออนไลน์ไว้แล้ว
finally
เป็นเสือพันธุ์ใหม่
เขาไปดูกันข้างในนะคะอู้วันนี้แสงสวยมากอุ้ย
คนกำลังทยอย
ปะ
ลูกค้าติดต่อที่เคาน์เตอร์ขวาสุดได้เลยนะคะ ลงทะเบียนบ้านมาแล้วนะคะ ลงออนไลน์มาแล้ว
โอเคเราได้บัตรมาแล้วนะคะ
ได้แล้วแบบใหม่
33เพราะว่าเราลงทะเบียนออนไลน์มานะคะ
สำหรับลูกค้าที่มาเข้าชมงานใหม่นะคะ
เข้าไปชมในงานกัน
สามารถลงทะเบียนเข้าชม
โอ้
โอ้ยเย็นเย็นแฮง
วันนี้มันเลิศ วันนี้มันเลิศยังไงคะ
มีแต่แนวง่ายๆมื้อนี้สลุยคือปอกกล้วยนี่ง่ายแฮง
เพราะว่าอะไรเราลงทะเบียนมาใช่ไหม ลงทะเบียนมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าบัตรสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็
อุตส่าห์นั่ง ถาบักโดนหนึ่งบ่ได้โดนจับ
ยื่นแล้วก็เข้ามาเลยสวยมากเลย ว้าว มันโคมไฟอันนี้นะ หลังจากที่เราพยายามรีบเข้ามาเพราะว่าคนน้อยนะคะคนประชากรคือ
หน่อยไหนกำลังลังเขามาก็หมด
หลั่งไหล
ลังเขามาก็หมดนี่
เข้ามาไม่มันกำลังหลั่งไหลตอนแรกอ่ะมันไม่มีเพราะว่า
แดดไหล
เราแบบพยายามลงมาก่อนเนาะอุ้ย
ตะไคร่น้ำ
ค่ะแล้ววันนี้เรามากินสลัดผักกันนะคะอันนี้จะเป็นผัก
ผักสดๆ
ที่บ้านเราก็คือเราปลูกไว้เป็นผักออร์แกนิกนะคะเดี๋ยวตามเข้ามาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบผักที่เราปลูกไว้แล้วก็เป็นผักออร์แกนิกนะคะทุกคนนี่ สวยงาม ค่ะสลัดผักรวมนะคะ Let's go โอเคเรามาถึงข้างในแล้ว
ตัวนี้เย็นแห้งอากาศเย็นแห้ง
เจอทิวลิป
อากาศเย็นแห้ง ต้นไม้น่ะมันรวมไป
คือ finally เราเจอทิวลิปอันนี้คือไฮเดรนเยีย
ง่าย
นะคะ คือเป็นสวนที่บ้านเราเองนะคะ
อันนี้นะ
ไหน ตัวไหน
เงินมาทอง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไป
จบแล้ว
หนาว เริ่มหนาวแล้ว
งานมีแค่นี้จบแล้ว
เริ่มหนาวแล้วออกไปย่างข้างนอกไปเลย
<laughs> เริ่มนานแล้ว คือแม่เริ่มหนาวแล้ว ทั้งสองคือคนขี้หนาวเหมือนกันนะคะ
หนาวหนาว
เราก็เลยจะต้องออกไปไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน จุดต่อไปจะเป็นจุดนิทรรศการ 360 องศา แล้วก็จะต่อคิวนะคะ เป็นแบบว่าเหมือน immersive ที่เป็นแบบจัดแสดงนะคะ
สัมผัสศิลปะที่เคลื่อนไหวดังมีชีวิต ลองสัมผัส
งาน
ของธรรมชาติ คุณกำลังเข้าสู่โลกของฮารุมิ
แม่ไทย
ประสบการณ์ศิลปะที่ดื่มด่ำผ่านสตรอเบอรี่ที่ปลูกด้วยความพิถีพิถันราวกับงานศิลป์ที่มีชีวิต ลองสัมผัสที่สตรอเบอรี่ดูสิคะ
นอกจากในส่วนของสตรอเบอรี่ที่อยู่บนจอแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของพื้นหญ้าสีเขียวๆด้วยนะคะสตรอเบอรี่นะคะ หรือว่าในส่วนของพื้นฐานที่เป็นดอกซากุระ
แม่ฟังนี่ แม่ฟังนี่นั่นนั่นลูกไงลูกไงลูกไง
นี่ไม่ใช่เพียงงานศิลปะ แต่คือหัวใจของความเป็นไทย ที่ถ่ายทอดผ่านผลงานศิลปกรรม ในโครงการศิลปกรรมปตท ที่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทย Pride of Thailand
แม่ไทยพื้น
ในส่วนของตอนนี้คุณลูกค้าสามารถเข้ามาอยู่ในวงกลมได้นะคะ
ปตท คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของไทย ที่ขับเคลื่อนประเทศด้วยพลังจากใจของคนไทย ลองสัมผัสที่แสงเพื่อร่วมเติมพลังให้แผ่นดินไทยของเรา
สามารถสัมผัส
ว้า อุ้ยเหมือนทางโน้นคุณเลยอ่ะ
ในส่วนของวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวทางออกของเราจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ทางออกเป็นพื้นต่างระดับนะคะเดินระวังด้วยนะคะ
เราจะไปที่แบบโซนตลาดกันนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราออกมาจากimmersive หรือว่าจะแสดงนะคะ เราเจอเป้าหมายแล้วค่ะ ส่งไป อันนี้มันกระจิ๋วจิ๋วดีอ่ะ มันพอดีมันเหมาะ มันแบบ มันมีกระจวยอ่ะ
เออต้นตัวนี้ก็เหลื่อมๆดีว่ะ
เฮ้ย หนูเลือกไม่ได้
ก็ธรรมชาติ
อุ้ย แล้วแต่โอกาส เอาอันนี้อันนี้อันนี้ ดีไซน์เขาเก๋ ใช่ใช่ อุ้ยน่าแล้ว นี่ที่ร้านอันนี้นะคะ คนรักกระจูด
ใส่ยังไงบ่
น่ารักมาก
เริ่มใส่ยังไงบ่
ใช่ อันนี้มันคือ หญ้ากระจูด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะที่ระยองมี อันนี้หรือเปล่า มีหน้าร้านอยู่ตรงแถวสถานีตำรวจมาบตาพุดนะคะโอเคค่ะ สรุปภาพรวมวันนี้ประทับใจไหมคะ
นะ ม่วนแบบไปไวมาง่ายออกง่ายคือปอกกล้วยนี่เขาไว
มอน อ่ะ
แป๊บเดียวนี่ย่างลืมของเบิ่งอิหยังก็เสร็จสรรพ เบิ่งหยังก็แล้วล่ะ
โอเค
คนบ่อังมาแต่เช้าแรง
โอเคเพราะมาเช้า อันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณแม่นะคะ มาเช้าดีสุด
เออ
แล้วก็ทำอะไรคะ ลงทะเบียนมา
ลงทะเบียนมา
ลงทะเบียนมา มันเข้าได้เลย
บ่ได้ต่อคิวอุตส่าห์นั่งบักโดนหนึ่ง
<laughs> นึกว่าจะได้นั่ง
บ่คือนึกว่าสินั่งบักโดน
<laughs>
เขาสิทธิพิเศษอิหยัง
เขาเลย <laughs> โอเค ภาพรวมของงานวันนี้นะคะ ก็ถือว่าจบเร็ว เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ 11 โมงเลย เรามา ถึงประมาณ 9:55 แล้วเราก็ เข้าไปรับบัตรคิวนะคะ แล้วบัตรคิวสีม่วง ซึ่งเราลงทะเบียนออนไลน์มา การลงทะเบียนออนไลน์มามันดีมากเลยที่เหมือนเราได้แบบ feel fast track เข้าไปข้างในเลย แล้วแบบเข้าไปดูแป๊บเดียวเพราะว่างานมันเล็กๆ แล้วก็เข้าไปดูพวก immersive ที่เป็นงานจัดเหมือนแบบแสงสีเสียงอีกทีหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะคะ ตอนที่เราออกมา แล้วก็ไปเดินดูตลาดแล้วก็เราได้อันนี้มา น่ารักมาก เป็นแบบว่าหญ้ากระจูดนะคะ อันไม่รู้แบบ ต้นมันคืออะไรแต่ว่าแบบว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะ ไว้เดี๋ยวจะพาน้องไปแบบไปร้านคาเฟ่แล้วก็ไปกินมัทฉะนะคะ แล้วก็ได้น้องอะโวคาโด เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ย่าหน่อยเฮ็ดยังเนี่ย
สิมาให้ผัวจั่งบ่ลงกัน
โอ้ย เอาเฮ็ดเบิ่งนวัตกรรมยายน้อย <laughs> พูด โอ้